นี่ก็เป็นเบสาย balance Master Diabolos ที่เปลี่ยนโหมดได้ด้วยตัวเอง นี่ก็เป็นร่างหมุนขวานะครับผม ตัวนี้สามารถสลับหมุนซ้ายขวาได้ด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นร่างหมุนซ้ายนะครับผม ซึ่ง driver ของเขาก็จะเป็น driver generate นะครับ สามารถเวลา shoot ไปเนี่ยมันจะกลายเป็น attack นะครับผม อันนี้จะหุบเข้านะครับผม ผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ตัวนี้จะโผล่ขึ้นมานะครับ กลายเป็นสาย stamina นั่นเองนะครับผม และวิธีการเปลี่ยนกลับไปหมุนขวานะครับ ก็ถอดชิ้นส่วนออกมาก่อนนะครับผม แล้วก็ถอดชิปออกมานะครับ นี่เลย แล้วก็ใส่เห็นไหมอันนี้เป็นซ้าย อันนี้เป็นขวานะครับผม สลับด้านกันนะครับผม ทางนี้จะเป็นหมุนขวานะครับผม นี่ ใส่เข้าไปก็จะกลายเป็นหมุนขวาแล้ว นี่เลย Master Diabolos นี่ครับ เวลา shoot ไปมันจะเป็น Attack ก่อนนะครับเนี่ยวิ่งเร็วมากเลยนะครับผม ตอนนี้ผมขอเร่งเวลานะครับ เพราะว่ามันวิ่งเร็วเกินไปนะครับ มันอยู่นานมากอะผมต้องเร่งเวลา ได้ยินเสียงไหมครับ นี่คือเสียงการเปลี่ยนโหมดของเขานะครับผม ผมขอเร่งเวลาอีกรอบนะครับผม เพราะว่าตัวนี้มันอยู่นานมากๆนะครับผม